นี่ก็จะเป็นรังนกนะครับ ทุกคน นี่เห็นไหมข้างในก็จะมีไข่อยู่สามฟองนะครับ แต่ว่าลักษณะการทำรังนกเนี่ย ทุกคนการทำรังเนี่ยมันจะไม่กันฝนเลยนะอันนี้เด็ด
อืมไม่กันฝนเลย
ฮะ นี่ทุกคนผมก็ได้ย้ายลูกนกนะครับ กลับมาอยู่ที่เดิมนะ มันก็ยังตามผมมาอยู่นะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวเราเนี่ยจะรบกวนน้องแค่นี้นะครับผมเดี๋ยวเราเนี่ยจะเดินทางต่อแล้วนะเดี๋ยวให้แม่เขาเนี่ยกลับมาดูแลเองนะครับ
อืม ใบไม้ออก
อ่ะทุกคน
ไม่ต้องไม่ต้องไปอย่างนี้หรอก จังก็
เดี๋ยวเก็บที่เดิมเดี๋ยวเก็บที่เดิมนะเราไม่ต้องไปจับนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะได้ กลิ่นเรานะเดี๋ยวแม่มันจะได้กลิ่นเรานะทุกคนนะอ่ะอ่ะอ่ะ
เอาใบไม้ออกเลยเดี๋ยวแม่มันไม่ฟัก
อ่ะโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปเลยครับทุกคนนะ โอเคบ๊ายบาย
เฮ้ยแต่ใบไม้พวกเถาวัลย์ยังดิ้นอยู่เลยนะ
ใช่ไหม เออว่ะ
เถาวัลย์ยังดิ้นอยู่เลยนะ เฮ้ยแต่เมื่อกี้ได้ยินชัดเลยนะมีอะไรก็ไม่รู้ ขึ้นมาข้างบนนี่จริง
กลัวได้ยินสักพักหนึ่งแล้วแหละ
ๆเรานี่ป่ะ
ฮะ
หูฟาดป่ะหรือว่ายังไง
โอ้โหหูไม่ฝาดอยู่แล้วเพื่อนไม่ไม่เฮ้ยเฮ้ย
อืมอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเสียงอะไรวะ
เฮ้ยแต่เนี้ยรอบเนี้ยชัดเลยอะ
ฮะ เสียงอะไร
ไม่รู้อะเสียงอะไรวะ
สวัสดีนะครับผมสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆลุงป้าน้าอา เอฟ ซี ทุกท่านนะครับอยู่กับผม The Jungle Boy นะครับผม วันนี้ก็กลับมาพบกันในช่วงเย็นนะครับหลังฝนตกนะทุกคนนะ นี่ตอนนี้พวกผมทั้งสองคนนะครับก็อยู่ที่คอกแพะนะครับผมนี่คอกแพะก็อยู่ตรงนู้นนะครับผม
ใช่โคกแพะ
นะเดี๋ยวเราสองคนเนี่ยจะเดินทางเข้าไปที่ห้างของแจ็คนะครับที่ผมเนี่ยเคยไปนอนกับเต้นะครับผม ซึ่งดิดก็ยังไม่เคยเข้าไปนอนนะครับผม
ยังเลยครับ
นะ วันนี้ผมก็จะพาดิดเนี่ยไปนอนพักที่นั่นหนึ่งคืนนะครับแล้วก็เป็นห้างหนึ่งที่ผมชอบมากๆเลยนะทุกคนนะคือตรงนั้นเนี่ยมันเป็นป่าแล้วก็เป็นบรรยากาศค่อนข้างที่จะดีแล้วก็มีร่องรอยของสัตว์ป่านะครับแล้วก็ผมเนี่ยหวังอย่างยิ่งนะครับหวังว่าเราเนี่ยจะได้พบเจอกับสัตว์สักครั้งนะครับทุกคนครับทุกครั้งเนี่ยเราก็ถ่ายไม่ทันนะเอ่อเดี๋ยวผมเองเนี่ยจะเข้าไปบ่อยๆนะทุกคนนะโอเคพร้อมยังอดิตครับทุกคนถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราออกเดินทางกันเลยครับผม
อืม
ฝนตกแม่ง โคตรลื่นเลยดิเลย
ลื่นจริง โอ้โห
ระวังระวัง
ลื่นว่ะ
บอกแล้วมันลื่น ใช่มันเป็นไอ้
โอ้ย
ใบไอ้นี่มันมีใบไผ่ด้วยไง มันทำให้ลื่น รองเท้าก็ไม่ค่อยเกาะพื้นเท่าไหร่ด้วย
เออ โอ้ย
ลื่นป่ะ
โคตรลื่นอ่ะเพื่อน
ทุกคนครับตอนนี้นะครับก็เริ่มมืดแล้วนะครับผมผมกับดิดเนี่ยก็ได้เดินทางมาถึงจุดที่ผมเนี่ยเคยมาเจอกับนกตบยุงนะครับผมซึ่งตอนนั้นเนี่ยเขายังไม่ฟักเลยนะครับผมแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันฟักแล้วทุกคนนี่ก็เป็นลูกนกนะครับผม อ่าเห็นไหม มันคิดว่าผมเป็นแม่มันหรือเปล่าไม่แน่ใจนะนี่มัน มันเดินมาหาผมนะครับนี่ แม่มันเนี่ยก็เมื่อกี้บินไปไหนก็ไม่รู้ครับน่าจะอยู่บริเวณใกล้ๆแถวนี้นะทุกคนนะ คือตอนนี้เนี่ยเพิ่งฟักได้แค่ใบเดียวนะครับ
ฟองเดียว
อีกใบหนึ่งก็อยู่นี่นะทุกคนนะ ยังไม่ฟักนะครับผม ซึ่งตอนที่เราเนี่ยมาถึงแรกๆเนี่ย แม่นกก็ยังอยู่นะ ครับผมแต่ว่าตอนนี้มันมืดไงมันน่าจะออกไปหาอะไรกินแหละทุกคนนะ ดูดิมันพยายามกินอะไรเนี่ยทุกคนกินหญ้าเหรอ เฮ้ยนกมันกินหญ้าไอ้ดิ
ไม่กิน
ฮะ
ไม่ได้กินอืม
ดูดิ นี่ทุกคนผมก็ได้ย้ายลูกนกนะครับกลับมาอยู่ที่เดิมนะ มันก็ยังตามผมมาอยู่นะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวเราเนี่ยจะรบกวนน้องแค่นี้นะครับผมเดี๋ยวเราเนี่ยจะเดินทางต่อแล้วนะเดี๋ยวให้แม่เขาเนี่ยกลับมาดูแลเองนะครับ
ใบไม้ออก
อ่ะทุกคน
ไม่ต้องไม่ต้องไปอย่างนี้หรอก จังก็
เดี๋ยวเก็บที่เดิมเดี๋ยวเก็บที่เดิมนะเราไม่ต้องไปจับนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะได้ กลิ่นเรานะเดี๋ยวแม่มันจะได้กลิ่นเรานะทุกคนนะอ่ะอ่ะอ่ะ
เอาใบไม้ออกเลยเดี๋ยวแม่มันไม่ฟัก
อ่ะโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปเลยครับทุกคนนะ โอเคบ๊ายบาย นี่ก็จะเป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับทุกคนครับในการ เดินป่า ในตอนกลางคืนนะครับผม นี่ตอนนี้ก็ ยังไม่มืดมากนะครับยังสลัวสลัวนะ ก็ยังพอเห็นทางบ้างนะครับลางๆ แต่ถ้าไม่มีไฟฉายเลยเนี่ย ก็น่าจะเดินไม่ถูกนะทุกคนนะ นะครับก็เดี๋ยวเราเนี่ยเดินไปด้วยแล้วก็ ส่องสัตว์ไปด้วยนะครับทุกคนครับถ้าเจออะไรเนี่ยเดี๋ยว จะรีบถ่ายให้ทุกคนดูเลยนะไม่แน่คืนนี้เราอาจจะ เจอสัตว์อะไรสักอย่างนะครับแต่ว่า คือถ้าไปใกล้ๆถึงที่พักเนี่ยเราจะต้อง ค่อยๆเบาๆนะครับทุกคนนะเผื่อมีสัตว์อะไรมากิน ลูกไม้นะครับบริเวณนั้นนะครับผม ครับทุกคนตอนนี้นะครับเราก็ได้มาถึงที่ห้างแล้วนะครับผม นะแล้วก็มืดแล้วนะครับผม ก่อนที่จะขึ้นไปเนี่ยเดี๋ยวผมกับดิดจะหาฟืนนะสักนิดหน่อยนะครับ เพื่อที่เราเนี่ยจะได้ไปทำอะไรกินด้านบนนะครับแล้วก็จะได้ก่อไฟสร้างความอบอุ่นให้ร่างกายด้วยนะครับเพราะว่าคืนนี้เนี่ยอากาศเย็นแน่นอนนะครับก่อนเราจะมาเนี่ยฝนก็ตกหนักแล้วก็ตกนานมากๆเลยนะครับกว่าจะเข้ามาได้ก็ เย็นแล้วนะครับทุกคน นี่กว่าจะมาถึงก็มืดนะครับ ตอนแรกเนี่ยผมคิดไว้ว่ามาถึงเนี่ยผมจะพาทุกคนมาดูร่องรอยอีกทีนะครับว่ามันมีร่องรอยใหม่ๆหรือเปล่านะที่สัตว์ป่าเนี่ยมาหากินบริเวณนี้นะครับแต่คิดว่าน่าจะไม่ทันนะทุกคนนะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนกันดีกว่านะครับเดี๋ยวไปหาฟืนก่อนนะครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ข้างบนเลยครับผม
ไป
เดี๋ยวดิดอยู่ข้างล่างก่อน
ได้
เดี๋ยวค่อยไอ้นี่ เอาเชือกลงมาให้ ตอนนี้ผมก็ เริ่มขึ้นมาบนทางแล้วนะทุกคนนะ นะครับ การขึ้นก็ใช้มือแค่ข้างเดียวนะครับ อีกข้างหนึ่งก็ไม่ว่าง เหยียบถูกไหมนี่
ระวัง
ฮะ ดิดระวังนะ
ระวัง อืม
มันลื่นด้วยนะเนี่ยฝนตกเนี่ย ก็เหยียบไปนี่ นี่ยังเปียกอยู่เลยทุกคนยังไม่แห้งเลยนะครับ โอ้คืนนี้พระจันทร์ก็ สว่างนะครับ สว่างมากๆเลย ขอวางกล้องกันนะทุกคนนะ แป๊บหนึ่ง โอเคนะ ไม้ตรงนี้ต้องระวังนะ เวลาเหยียบ โอ้ โอเคตอนนี้ผมก็ อยู่บนห้างละส่วนดิดก็ยังอยู่ข้างล่างอยู่เลยนะครับเดี๋ยวผมเนี่ย จะเอาเชือกเนี่ยให้ดิดนะเพื่อที่เราเนี่ยจะได้ดึงฟืนขึ้นมาโอ้ฟืนมีอยู่นี่ดิด
นี่ป่ะ
มีอยู่หน่อยหนึ่ง
ไม่พอจะเอานี่ไป
เออ เดี๋ยวเอาเพิ่ม เดี๋ยวเอาขึ้นมาเพิ่มนะ
อืม
มา เอาขึ้นมาเลยมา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 
เออ
มา
เนี่ยไม้
โอ้เออถึงว่ะเออ ดีนะทุกคนก็ไม่ต้องใช้เชือกแล้วนะครับดึงขึ้นมาแบบนี้เลยแล้วค่อยขึ้นมาตัดข้างบนนะครับ นี่นี่ก็เป็นฟืนของเรานะ เฮ้ยนี่เป็นแก่นไม้เลยนี่ดิด
เออ
เออโอเค โอเคขึ้นมาเลยเพื่อน
กระเป๋าอ่ะเชือกอ่ะ
จะเอาทำไมอ่ะจะเอาอีกเหรอ
ไม่ส่ง กระเป๋าอ่ะ
จะเอาเชือกปะล่ะ โอเคถ้าเอา
แล้วมีพวกไม้เศษไม้อะไรป่ะล่ะ
ฮะมี
เศษไม้มีป่ะ
ไม้เล็กๆกันนะ
เออ
ไม่ไม่ต้องใช้หรอกมั้ง
ไหนดิ
ไม่ต้อง มีอันนี้อยู่มีมันมีเชื้อไฟอยู่
ไม่เป็นไร
จะเอาใช่ไหม
เอามาอยู่เอาเอาก็ เห็นไหมล่ะเราขึ้นไปแล้ว
เอาของขึ้นมา มาดิเอาเอามาดิ เอาเชื้อไฟออกมาก่อน <laughs> ครับทุกคนตอนนี้นะครับเราก็ได้ขึ้นมายังบนห้างทั้งสองคนแล้วนะ
ใช่
แล้วเดี๋ยวผมจะพามาดูมิดสมุไรนะครับของ
ซามูไรเข้า
<laughs> ของพี่ดิดนะครับผม
ใช่
เอาจริงดิดไอ้อันนี้เคยทำปอกปอกมีดให้เนี่ย
อย่านะเว้ย ทำเองครับ
ใช่เหรอ
เออโคตร
อ๋อเนี่ย
เท่เลยเจ้าล่ะ
ฮะทำไมมันเป็นแบบเนี้ย
ไม่รู้อ่ะผมทำไม่เป็นไง
เออแต่ก็แต่ก็ยังดีที่มันมีปลอกมีดนะครับผมเพราะทุกครั้งที่ดิดเข้าป่าเนี่ยก็ไม่มีปลอกมีดเขาก็จะใส่มีดเนี่ยใส่กระเป๋าแบบแบบไม่มีอะไรเลยนะครับไม่มีอะไรแบบกันไว้เลยนะครับ
ใช่ ใช่ ใช่
มันก็จะทำให้ข้าวของเนี่ยเสียหายได้นะครับผม โอเคทุกคนเดี๋ยว
ใช่ไหม ไอ้นี่ยังไม่ได้ชักนะถ้าชักไม่รู้เรื่อง
นะ <laughs> นะครับนะดู
มีดมีดก็ไม่ได้รับบอกด้วย
ดูดูปลอกมีดดิสีเดียวกับสีผมเลย
เออ
ดูดิ
มีดคมนะเว้ยจังเกอร์เพิ่งรับมา
เออ เอารับมาละ
อืมดู
ใช่เหรอ
จับเลยโคตรคมอ่ะ
ใครรับให้เนี่ยโอ้ยคมจริงวะ
รับเอง รับเอง
ใช่เหรอ
อืม
เออคมจริงวะปกตินี่
<laughs>
แบบทื่อมากเลยนะ
คือมาก
อืม
มีดยืมเพื่อนมา
อืมอ่าทุกคนมาเดี๋ยวเราก่อไฟแล้วก็ทำอะไรกินกันเลยนะครับนะไม่เสียเวลาตอนนี้ก็หิวแล้วแหละ
โอเค ผมควรนะก่อนที่จะมาถึงฝั่งนี้ได้นะพอเราก็ออกมาช่วงเย็นมากๆแล้วเราก็เจอฝนตกอีกอย่างหนึ่งครับเราเลยขึ้นมาแบบล่าช้าไปนิดนึง แล้วตอนนี้เราก็ได้เตรียมข้าวของขึ้นมาวางไว้เสร็จแล้วก็เราจะจุดไฟแล้วเพื่อทำอาหารกินในค่ำคืนนี้ครับก่อนที่เราจะขึ้นมานะผมก็ได้ไปหาฟืนมาแล้วนะแต่ระหว่างที่ผมหาฟืนผมอาจจะไม่ได้ถ่ายให้ทุกคนดูนะวันนี้จังเกอร์ก็รับหน้าที่จุดไฟนะนี่อยู่ฝั่งนี้เลยนะครับทุกคน
ครับผมอยู่ฝั่งนี้ครับ
โอเคเดี๋ยว ในค่ำคืนนี้เรา จุดไฟเราก็ทำกับข้าวเสร็จเราก็ต้องกางไฟชีตนะเผื่อไม่แน่ คืนนี้ฝนอาจจะตกรอบสองนะจังเกอร์นะเพราะสถานการณ์
อืม ก็ก็ต้องก็ต้องกางไฟชิดกันไว้ก่อน
เอ่อกันไว้ก่อนนะแล้วก็คืนนี้เป็นอีกหนึ่งคืนนะพระจันทร์เต็มดวงเลยนะจังเกอร์นะ
กันไว้ก่อนดีกว่า เออไม่รู้ว่าเต็มดวงหรือเปล่าแต่ว่าสว่างมากเลยคืนนี้
นู่น อืม สว่างมากจริงๆโอเคครับทุกคนยังไงผมกับจังเกอร์ก็จะขอตัวทำกับข้าวกันก่อนนะ
น่าจะพอแหละ
เฮ้ยมีดใจเย็นๆนะเว้ยบาดนะเว้ย แค่แตะก็ขาดเราจะบอกให้
ถ้าไม่บาดใจก็พอแล้ว ฮะ เด็ด
อืม
ถ้าไม่บาดใจก็พอแล้ว
ไม่เอา แข่งไปแล้ว ขอมวลอะไรถ้าชักมีดไปนี่ถ้าชักมาต้องมีคนเจ็บตัวนะ
อืม
<laughs> ดูไหม
ขนาดนั้นเลยเหรอลูกพี่
เออเฮ้ยไม่ได้หรอก ถ้ามีชักออกมาต้องมีคนเจ็บตัว
ใช้อีกเล่มหนึ่งเนอะ
นะ
ใช้อีกเล่มที่อยู่ในตัวละ
<laughs> ไอ้นั้นชักมาแล้วต้องต้องมีคนเสียเหงื่อ
ตายแล้ว
อะไรอ่ะพูดจาอะไรน่าเกลียด จังเกอร์เนี่ย
อืมดีนะไม่ใช่นางไม้
อืม
อืมมันเปียกแล้วมันชื้นเปียกไปหมดเลยนะ
อืมต้องรอให้ไฟสักพัก
ครับทุกคนตอนนี้นะครับผมก็ได้จุดไฟติดแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราเนี่ยจะมาเริ่มทำอะไรกินกันเลยนะครับผม ก็ไม่มีอะไรมากนะฮะมาม่าต้ม นะครับผมมาม่าต้ม จะได้มีน้ำซุปแบบสดร้อนๆนะครับ บรรยากาศเย็นๆหลังฝนตกแบบนี้นะครับนะต้องกินอะไรร้อนๆถึงจะดีนะทุกคน ใส่ลงไปให้หมดเลยนะ
อันนี้ไม่ไม่ต้มน้ำร้อนก่อนเหรอ
ไม่ต้มแล้วใส่แบบนี้เลย
เอาอย่างนี้เลยเหรอ
เอาอย่างนี้เลย มันจะได้อืด
มันจะได้อืดเลยจะได้เยอะๆเยอะเออ
ใช่มันจะได้เยอะหน่อย อ่าโอเค เดี๋ยวมันแป๊บเดียวก็สุกแล้วอ่ะส่วนขยะก็ เผาทิ้งนะทุกคนนะ เทน้ำลงไปเลยครับแบบนี้เลยนะครับผมง่ายๆนะครับผม เมนูแบบคนป่านะครับ ก็ต้องใส่น้ำเยอะๆหน่อยป่ะ ถ้าไม่พอก็เดี๋ยวค่อยใส่เกลือชูรสอะไรลงไปนะ แค่นี้ก็อร่อยแล้วทุกคนเพราะว่าผมได้ใส่ใจลงไปด้วยนะครับ ไม่เหมือนคนใช้ดิดนะครับ โอ้โหโอ้ โอ้ผิดด้านโทษทีนะจ๊ะนะครับนี่มาวางไว้ข้างๆแบบนี้เลยทุกคน ก็คิดว่าคงไม่นานนะครับ คงไม่นานน่าจะสุก โอเค ก็วันนี้ก็มีกุนเชียงมาด้วยนะครับผมกุนเชียงก็เหมือนกันทุกคนเดี๋ยวอังไว้ข้าง
หา หาอะไรเสียบเลยจังก็ไม้เสียบก็ได้
ๆ ไม่เสียบเลยเหรอ
อืม
นี่เราเอาไว้ข้างๆเลยอ่ะ
อืม
นี่แบบนี้เลย ง่ายๆ
อืม
รอประมาณสักสิบนาทีนะครับ โอเค
ล้มวันนี้โหเลอะเลย ดีนะไม่ถลอก
ลื่นนะ
อืมหล่อลื่น
อืมหล่อลื่นครับ
<laughs> หล่อลื่นเอ้ยเอ้ย
ไม่ใช่หล่อลื่นนะหล่อหล่อเกิน
เสียงแมลงบินใส่ตาย อะไรวะ
สงสัยไอ้นี่ ไอ้นี่อะไรนะที่เขากินอ่ะ อืม
เยอะเว้ยเฮ้ย
เผลอเผลอ เผลอดูไง ดูดิ
อืม นั่นแหละชุบช็อกโกแลต
<laughs> อร่อยดี
อืม
อร่อยป่ะ
อืม
ดิด
เออนั่นแหละวางอย่างนั้นแหละยังก็ พยายามพลิกไปบ่อยเนี่ย ชุบช็อกโกแลต
เอ๊ะทำไมมาม่านี่มันเค็มจังวะ
อืมเค็ม เพราะว่ากินเยอะไม่ดีอะเป็นโรคตา
เค็มไหม
เค็มดิ
อืม ทุกคนครับตอนนี้นะครับเราก็ได้อ่าทำอะไรเรียบร้อยแล้วนะ นี่ต้มมาม่าก็เสร็จแล้วแล้วก็ย่างกุนเชียงก็เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็วันนี้เราจะมีแกงนะครับที่เราเนี่ยนำมาจากบ้านนะครับผมนะนี่แกงอะไรไม่รู้ แกงหน่อไม้
อืมหน่อไม้ผัดเครื่องในไก่
อันนี้ของดิดนะครับดิดเอามาด้วยนะครับผม เนี่ยวันนี้ก็จะมีเมนูสามอย่างนะครับประมาณนี้เลยนะทุกคนนะ นี่เวลาเปิดไฟปั๊บเนี่ยมันก็จะมีพวกแมงอะไรก็ไม่รู้เนี่ยทุกคน
เยอะใช่ไหมเลย
เออ อันนี้น่าจะเป็นมดป่ะนี่มันมันน่าจะ
มดอืม
นี่ทุกคนนี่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  เดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยก่อนนะ อ่ะ น่าจะเป็นพวกมดนะครับหรือว่าอะไรก็ไม่รู้เนี่ยมาเกาะกล้องมาอืม
เต็มไปหมดเลย
อืมเต็มไปหมดเลยโอเค เดี๋ยวเรากินข้าวกันเลยทุกคน
อืม อืม
มื้อนี้มันอร่อยดี เราเรามาไม่ได้กินข้าว
อืม
เต้เอาข้าวบูดมา
นะ
เออ
<laughs> ดีแล้วไอ้นี่ไม่บูดต่อ
อืม บูดตอนนี้น่าจะแย่นะเพราะว่าวันนี้ไม่ได้เอาขนมมาด้วย
อืม อืม มาม่าเหรอ
ตอนนี้นะครับทุกคนเราก็ได้ทานข้าวกันเสร็จสักพักใหญ่ๆแล้วนะครับผมนะผมกับดิดก็ได้มานั่งพูดคุยกันนะครับ นะแล้วก็อีกสักพักเนี่ยเราสองคนก็จะเข้านอนกันแล้วนะทุกคนนะ เรามาดูกันนะครับว่าคืนนี้เนี่ยเราจะได้ยินเสียงสัตว์อะไรหรือเปล่านะครับนะ แล้วก็จะมีสัตว์เนี่ยเข้ามาหากินลูกไม้บริเวณนี้หรือเปล่านะครับรอลุ้นกันนะครับทุกคนครับ นี่ดิดก็ง่วงนอนแล้วนะครับผม
ง่วงนอนละ
คือวันนี้เนี่ยฝนตกเลยทุกคน
ใช่
มันก็จะมีพวกเอ่อมดนะครับ นี่มดที่มัน มีปีกแล้วอ่ะเขาเรียกว่าอะไร
อืมมดดำเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
พยน่าจะพญามดป่ะเนี่ยเต็มไปหมดเลย
เออ เต็มห้างหมดเลยนะทุกคนครับยิ่งเราเปิดไฟแบบนี้นะครับนะพวกแมลงพวกอะไรเนี่ยมันก็จะมา
อืม
มาตอมนะครับผม
ใช่ครับ ไม่ใช่แมงวันนะ <laughs> ถ้าแมงวันนี่ยุ่งเลยนะตอบเนี่ย
<laughs>
<laughs>
โอเคทุกคนนะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้ก็แล้วกันนะครับตอนตอนนี้ก็เริ่มง่วงแล้วแหละ
ครับผม
นะหลังจากที่กินข้าวเสร็จก็นั่นแหละพูดคุยกันได้สักพักนะตอนนี้ก็เริ่มง่วงแล้วเดี๋ยวเราก็จะขอตัวเข้านอนแล้วนะครับผมนะเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะครับ
ครับ ครับฝันดีครับผม
บ๊ายบาย สวัสดีครับ ไอเด็ด ไอเด็ด
ว่า
มึงได้ยินเหมือนกูปะ
มีอะไรวะ
เขาเมื่อกี้ กูรู้สึกว่าเหมือนมีอะไรบางอย่างกำลังปีนขึ้นมาบนห้างเราอะ มึงเอากล้องขึ้นมาถ่ายดิ
ชันเลยใช่ไหม
เออกูได้ยิน
เออเออใช่ใช่ เหมือนมีอะไรเนี่ยเออเดินขึ้นมาห้างเราอะ เฮ้ย เฮ้ย
ไอ้ที่ห้างขยับวะ
เออห้างขยับว่ะเพื่อน เฮ้ย
เฮ้ย เสียงอะไรข้างล่างวะ
เสียงอะไรวะเพื่อน
มันมีเสียงอะไรอยู่ข้างล่างวะ
เปิดไฟดูดิเฮ้ย พี่โก๊ตมีอะไรก็ไม่รู้วะเปิดไฟดูเลยนะ
เจออะไรปะ ฮะ
ไม่เจออะไรเลยวะ เฮ้ยแต่ใบไม้พวกเถาวัลย์ยังดิ้นอยู่เลยนะเนี่ย
ใช่ไหม เออวะ
เถาวัลย์ยังดิ้นอยู่เลยนะ
เออใช่
เออเถาวัลย์ยังดิ้นจริงๆ แต่เมื่อกี้ได้ยินชัดเลยนะมีอะไรก็ไม่รู้ ขึ้นมาข้างบนเนี่ยจริงๆ
กลัวได้ยินสักพักหนึ่งแล้วแหละ แต่กูไม่กล้า ไอ้นี่ไงลุกขึ้นมาดูไงกูเลยปลุกมึงไงเพื่อน เอาเห็นปะ มึงเห็นอะไรปะวะ
ไม่เจออะไรเอ้ย ไม่เจออะไรเลย
เมื่อกี้เถาวัลย์ขยับเลยนะ
เออเถาวัลย์ขยับจริง เจออะไรป่ะ
ทางนี้ก็ไม่มีว่ะเพื่อน
ไม่มีหรอ
ทางนี้ก็ไม่เห็นอะไรเลยนะ แต่แปลกนะเมื่อกี้เหมือนแบบ เหมือนมีคนปีนขึ้นมาหรือว่าตัวอะไรปีนขึ้นมาสักอย่างอะ นี่ส่องลงไปข้างล่างก็ไม่เห็นนะดิดนะ
เออไม่เจอจริง
ลองส่องไปรอบๆนี่
ๆดูแล้วฝั่งนี้ไม่เจอเลยดูดิ ถ้าเจอมันต้องเจอแล้วเนี่ย ไฟสว่างอย่างนี้ไม่เจอนี่ ใต้ห้างก็ไม่เจอเลย
น่าจะไม่มีอะไรแล้วมั้งน่าจะเป็นพวก สัตว์นะ
สัตว์เปล่าเออพวกสัตว์เปล่า
ใช่ไหม
อืมเพราะ รอยมันมีเยอะด้วยตรงเนี้ย เพราะอยากมาอยู่ใกล้ลูกไม้ไม่ใช่เหรอ
เออ
ต้องรอดูอีกทีนึงว่ามันจะมี มันจะมาอีกเปล่า แต่เมื่อกี้โอ้โหเสียงดังมากเลยจริง
ตกใจเลยอะ
ๆเออ
เฮ้ย เสียงเดินเหรอ ใช่ไหม
เจอไหม
ดิมึงอย่ามาตรงนี้เยอะ เสียงเดินฝั่งนี้เหรอเมื่อกี้
อืม
ใช่ปะ
ใช่ดิแต่ไม่เจอเลยนะ ไม่มีเลย
น่าจะไม่มีอะไรหรอกมั้ง
เออน่าจะไม่มีอะไร เรานี่เปล่า
ฮะ
หูฟาดเปล่าหรือว่ายังไง
โอ้โหโอ้โหไม่ฟาดอยู่แล้วเพื่อนไม่ไม่เฮ้ยเฮ้ย
อืมอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเสียงอะไรวะ
เฮ้ยแต่เนี้ยรอบเนี้ยชัดเลยอะ
ฮะ เสียงอะไร
ไม่รู้อะเสียงอะไรวะ จริงๆนะเนี่ย
ที่มึงปิดไฟก่อนดิปิดไฟก่อนดิ
ลองปิดไฟก่อน
ปิดไฟก่อนดิ ลองลองอยู่เงียบๆสักแป๊บนึงดิ
เออ
ว่า
ว่าเป็นตัวอะไรวะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า
อืมแต่เราจะนั่งเฝ้าดูนะว่า คืนนี้เราจะได้ยินเสียงอะไรเราจะไม่ต้องเปิดไฟแล้วนะไม่ต้องเปิดไฟแล้วนะ
เออไม่ต้องเปิดแล้วไม่ต้องเปิดแล้วรอดูแบบนั่งเงียบๆนิ่ง
เออ เออนั่งเงียบๆแต่ว่าน่าจะเป็นพวกสัตว์อะไรสักอย่างนั่นแหละ
ๆน่าจะนะคิดว่าน่าจะ
ไม่ เออเพราะตอนเรามานะโอ้โหดูเนี่ยมันมีพวกลูกไม้แล้วก็มีตีน สัตว์อะไรไม่รู้เหมือนกันอ่ะต้องหลายที่อ่ะ
เออ
แต่แค่ไม่ได้ถ่าย ดูเฉยๆว่ามันน่าจะออกมาหากินป่ะ
อืม
เพราะตอนนี้ก็ดึกแล้ว
คิดคิดว่าน่าจะเป็นแบบนั้น
ใช่ไหม
ใช่
แต่เสียงมันก็น่ากลัวนะ
น่ากลัวอีกตกใจเลยเมื่อกี้
อืม คิดว่าเราไม่มีใครอยู่ป่ะ แล้วที่มันเดินมันคงได้ยินเสียงเราป่ะ
อืมไม่แน่ใจเหมือนกันมัน
หรือว่าอะไรวะเราเรานอนกลนเสียงดังป่ะ
มัน ไม่ใช่ไม่ใช่ดิกูคิดว่าเขา มันน่าจะไอเนี่ยได้กลิ่นอาหาร
เออครับ
เพราะว่าเศษเศษอาหารนะกูกูเทลงไปข้างล่าง
เออ อ๋อเออเอออาจจะเป็นไปได้ น่าจะเป็นไปได้ประมาณนั้น
ก็นั่นแหละ โอเค เดี๋ยวเราไอ้นี่เลยปะล่ะ
เดี๋ยวนั่งเฝ้าดูถ้าไม่มีอะไรก็นอนเลย
เออนั่งเฝ้าไปเรื่อยๆก่อน เนาะ
เออนอนนอนดี
เออเอาแบบนั้นดีกว่า
เออ การเจอน่ะ อืม อืม มด
จริงก็หน่วยคอมมานโดอีก เด็ด ครับทุกคนตอนนี้นะครับผมกับดิดก็ได้เก็บข้าวของแล้วก็ลงจากห้างแล้วนะ ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางกลับบ้านนะครับ วันนี้ตื่นสายนิดหน่อยนะเมื่อคืนเนี่ยหลับแบบ ดึกไปหน่อยหนึ่งนะครับนะนั่งคุยนั่งเมากับดิดเพลินไปหน่อยนะครับก็เลย นอนดึกแล้วก็ตอนเช้าเนี่ยไม่ยอมตื่นกันนะ ตื่นทีก็เนี่ยทุกคนสว่างจ้าแล้วนะครับผมแดดส่องแบบแดดแรงแล้วอ่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะเดินทางกลับไปเรื่อยๆนะครับถ้าเจออะไรระหว่างทางเนี่ยเดี๋ยวผมจะ ถ่ายทุกคนชมนะครับผมนะถ้าเจอสัตว์เจอพวกต้นไม้เจอพืชอะไรที่รู้จักนะครับเดี๋ยวจะแนะนำให้ทุกคนรู้นะครับผม ก็ระหว่างทางที่เราเดินกลับมานะครับ ทุกคนครับ ตอนนี้เนี่ยผมก็เจอกับรังนกนะครับ ผมเป็นนกอีกชนิดหนึ่งนะ ซึ่งผมไม่รู้ว่าเป็นนกอะไรนะครับ แต่ว่าลักษณะการทำรังเนี่ย มันแปลกๆนะครับผม
อืม
นะเดี๋ยวมาดูกันนะครับผม
หลังสวยนะมันทำหลังสวย
อ่า นี่ก็จะเป็นรังนกนะครับ ทุกคน นี่เห็นไหมข้างในก็จะมีไข่อยู่สามฟองนะครับ แต่ว่าลักษณะการทำรังนกเนี่ย ทุกคนการทำรังเนี่ย มันจะไม่กันฝนเลยนะอันนี้เด็ด
อืมไม่กันฝนเลย
ฮะ นะเราดูข้างๆใช่ต้นไม้เตี้ยด้วยนะครับผมนี่อยู่ติดพื้นเลยนะ
แล้วก็ต้นไม้เตี้ยด้วยมันอยู่ต้นไม้เตี้ยด้วย
ทุกคน นะครับข้างๆนี่ก็จะมีอะไรเนี่ยมอสเหรอ ใช่ไหมเนี่ยดิด
ไม่รู้อ่ะ อืม เอาอะไรมาวางวะ
เออก็ เต็มไปหมดเลยนะครับ นะเมื่อกี้ที่เรามาเนี่ย แม่มันก็บินหนีนะครับผม ใครรู้บ้างครับว่าเป็นนกอะไรถ้า รู้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับทุกคน คิดว่าแม่มันน่าจะอยู่บริเวณนี้แหละ ไปงั้นเดี๋ยวเราเดินทางกลับกันดีกว่าดิด โอเคครับทุกคนครับก็คลิปนี้คงไม่มีอะไรแล้วนะครับเดี๋ยวเราเนี่ย จะกลับบ้านละนะครับผม ถ้าใครชอบคลิปผมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe นะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับแล้วก็ฝากช่องของคุณชัยดิดด้วยนะครับผม จากช่องไปกับดิดนะทุกคน ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราทั้งสองคนนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ